สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขน3ส่วนไอแขนสั้นคุณลูกค้าแขนสั้นนะคะปลายแขนเป็นระฆังค่ะบล็อกแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายแขนระฆัง ตัวนี้แม่ค้าเรียกแขนระฆังค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีขาวคุณลูกค้า นะเป็นตัวเสื้อเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีขาว เสื้อนะคะตัวละ 1,800 บาทค่ะผ้าถุงผืนละ 490 บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 2,200 บาท เรียบร้อย ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีคุณลูกค้า ลูกค้าอยากได้นะคะ แขนระฆังเชิญได้เลยใส่สวยคุณลูกค้าน่ารักมาก เก๋น่ารักค่ะสวยค่ะสำหรับลูกค้าในที่ว่าอยากจะใส่เก๋ๆสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ เชิญได้เลยค่ะ แบบน่ารักมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกแม่ค้าว่าเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ แขนระฆังมีบริการตั้งแต่ไซส์38 ไปจนถึงไซส์50 เลยนะคะ คุณลูกค้ามีตั้งแต่ไซส์38 ไปจนถึงไซส์50 นะคะ ถ้าไซส์52 หรือ 54 สั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าไซส์38 ไปจนถึงไซส์50 เลยนะคะ ราคาตัวละ 1,800 บาทนะคะ ถ้าไซส์52 54 สั่งตัดได้ ใช้เวลาสั่งตัดประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ คุณลูกค้าใดๆเลยเวลาเราจะมีงานนะคะ อยากจะสั่งแม่ค้าก็เชิญได้เลยแต่นะคะ ไซส์38 ไปจนถึงไซส์50บอกได้เลยนะคะแม่ค้ามีพร้อมส่งพร้อมดูแลนะจ๊ะแม่ค้าเปิดร้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ดูแลลูกค้าจากเข้าชุดแบบนี้ค่ะ ชุดละ 2,200 บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะคะปักหมุดที่ร้านดาวบูติกจังหวัดสระบุรีเช็คแม่ค้าได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกๆหัวใจค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ